ประเทศไทยมีความหลากหลายในด้านชาติพันธุ์ ภาษา วัฒนธรรมที่แตกต่าง ความแตกต่างเหล่านี้ก็ยังทำให้ทุกคนที่อยู่บนผืนดินแห่งนี้ อยู่ร่วมกันอย่างสันติและมีความสุข เช่นเดียวกับชนเผ่ามะละบี หรือตองเหลือง มนุษย์ยุคหินชุดสุดท้ายของโลก ที่มีวิถีชีวิต วัฒนธรรม และความเป็นอยู่ที่แตกต่างจากกลุ่มคนทั่วไป วันนี้งานบริการวิชาการ กองการศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ภาคพายัพเชียงใหม่ ร่วมกับศูนย์ภูฟ้าพัฒนา ได้จัดหลักสูตรการฝึกอบรมให้กับชนเผ่ามะละบี สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระเมตตาและห่วงใยความเป็นอัตลักษณ์ วิถีชีวิต ศิลปวัฒนธรรมของชนเผ่ามะละบีหรือตองเหลือง มนุษย์ยุคหินชุดสุดท้ายของโลกจะสูญหาย ถูกทำลาย และสูญสิ้นไม่มีให้เห็นอีกต่อไป จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ศูนย์ภูฟ้าพัฒนา ได้จัดทำโครงการจัดตั้งศูนย์วัฒนธรรมภูฟ้าขึ้น โดยรับเยาวชนเผ่ามะละบีเข้ามาอยู่ในศูนย์ภูฟ้าพัฒนา เพื่อดำรงเผ่าพันธุ์ความเป็นมะละบี อนุรักษ์สืบทอดและพัฒนาวิถีชีวิตดั้งเดิมให้คงอยู่อย่างเรียบง่าย พอเพียงและยั่งยืน แต่ให้สามารถรู้เท่าทันในโลกปัจจุบัน ได้รับการคุ้มครอง มีสิทธิหน้าที่เท่าเทียมกับคนไทยทุกคน รักษาศิลปหัตถกรรม และวัฒนธรรมภูมิปัญญา ส่งเสริมสนับสนุนให้การศึกษาเรียนรู้ การวิเคราะห์ และวิจัยชุมชนด้วยตนเอง ให้ความอนุเคราะห์ช่วยเหลือ มีรายได้ และสามารถพึ่งตนเองได้ จึงทรงพระกรุณาให้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เข้าไปสนองงานช่วยเหลือด้านการพัฒนา การออกแบบ และปรับปรุงผลิตภัณฑ์ของชนเผ่า ให้มีคุณภาพเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับตัวผลิตภัณฑ์ และเพื่อสร้างรายได้ให้กับชนเผ่ามะละบี ในการจัดฝึกอบรมในครั้งนี้ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ได้จัดการฝึกอบรมหลักสูตรต่างๆ ดังนี้ หลักสูตรการออกแบบสิ่งทอ เป็นหลักสูตรที่ช่วยออกแบบผลิตภัณฑ์กระเป๋าที่ชาวเผ่ามะละบี ได้ผลิตจากเถาวัลย์ที่มีอยู่ในพื้นที่ และนำมาผ่านกระบวนการต่างๆ เช่น การขูดเปลือกเถาวัลย์ออก การตาก การนำมาย้อมสีด้วยวิธีการย้อมเย็น สีที่ได้จากการย้อมก็เป็นสีจากธรรมชาติ เช่น ใบไม้ ดอกไม้ และสมุนไพรต่างๆ หลังจากนั้นก็นำเส้นเถาวัลย์ที่ได้มาถักเป็นกระเป๋า ผลิตภัณฑ์ของชาวเผ่ามะละบีจึงมีไม่หลากหลาย มหาวิทยาลัยจึงได้เข้ามาอบรม และได้นำเส้นเถาวัลย์ที่เผ่ามาลาบี ใช้ทำกระเป๋ามาออกแบบสอนให้ชาวเผ่ามาลาบีได้ทำผลิตภัณฑ์อย่างอื่นเพิ่มให้มากขึ้น หลักสูตรการออกแบบผลิตภัณฑ์ เป็นหลักสูตรที่เข้ามาช่วยส่งเสริมให้ชาวเผ่ามาลาบี ได้นำวัสดุที่หาง่าย และมีอยู่ในพื้นที่ ให้สามารถนำมาสร้างมูลค่า และสร้างรายได้ให้กับครอบครัว โดยการนำไม้ไผ่มาออกแบบให้เป็นรูปแบบต่างๆ เพื่อให้เกิดความสวยงาม หลักสูตรการออกแบบบรรจุภัณฑ์ เป็นหลักสูตรสุดท้ายที่เข้ามาอบรมชาวเผ่ามาลาบี เพื่อที่จะให้สินค้ามีบรรจุภัณฑ์ที่สวยงาม สามารถดึงดูดลูกค้าให้เกิดความสนใจ และที่สำคัญยังเป็นการสร้างเอกลักษณ์ให้กับผลิตภัณฑ์ของชาวเผ่ามาลาบีอีกทางหนึ่งด้วย นับได้ว่าโครงการจัดฝึกอบรมให้กับชนเผ่ามาลาบี เป็นการส่งเสริมและช่วยเหลือให้ชาวเผ่ามาลาบีที่อาศัยอยู่ในศูนย์ภูฟ้าพัฒนา ตำบลภูฟ้า อำเภอบ่อเกลือ จังหวัดน่าน ได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีความสวยงาม และเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์